เคยไปจุดชมวิวเขาพญาเดินธงแล้ว แต่ที่นี่คือวัดเขาพญาธงอยู่ที่ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ซอย สิบเก้า กำลังก่อสร้างอยู่นะ แต่ว่าน่าจะเดินเข้าไปดูรอบๆได้ ถ้าเสร็จแล้วก็คงจะสวย นี่คือด้านใน คือรอบๆผนัง ของด้านใน ถ้าเสร็จแล้วคงจะวิจิตรงดงามมาก ถ้าโบสถ์สร้างเสร็จน่าจะสวยมาก พาทุกคนมาต่อที่วัดเขาพญาเดินธง เมื่อกี้เราไปที่วัดช่องสาริกาในมา ตอนแรกว่าจะกลับแต่เปลี่ยนใจ ขับรถมาที่วัดเขาพญาธง ไม่มีเดินนะ เคยไปจุดชมวิวเขาพญาเดินธงแล้ว แต่ที่นี่คือวัดเขาพญาธง อยู่ที่ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ซอย สิบเก้า ทางด้านนู้นจะเห็นเป็นโบสถ์ดอกบัวหุ้มสีขาว แต่ว่าเดี๋ยว เราจะไปทางด้านซ้ายมือก่อน ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นสถานปฏิบัติธรรม ไปกราบหลวงพ่อได้ด้วยนะ เคยมาเมื่อนานมาแล้ว เคยมากราบหลวงพ่อมาถวายน้ำดื่ม แต่ว่าวันนี้เรามาก็บ่ายแก่ๆจะเย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวพาไปดูสถานที่ปฏิบัติธรรมทางฝั่งโน้น ยินดีต้อนรับเขตอภัยทาน ไปดูฝั่งโน้นกันค่ะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะ แต่ว่าเราเงียบๆก่อน มีน้อง มีน้อง น้องไม่เห่าเต้น่ารักจังเลย ไม่เห่าด้วย ไม่เห่าด้วย ไม่เห่าด้วยอ้าว ไปไหนล่ะ นี่น่ารักมาก ไม่เห่าเลย เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่เงียบสงบดี ต้นไม้ก็เยอะนะ เขตปลอดบุหรี่ ห้องเล็กๆนี่น่าจะเป็นห้องปฏิบัติธรรม เวลาเรามาปฏิบัติธรรม เมื่อกี้เจอ อันนี้เดี๋ยวนะ กุฏกรรมฐาน ฝั่งโน้นด้วย เจอคุณป้าบอกว่ามาวันหนึ่งหรือสองวันก็ได้ มาถึงก็บอกว่าเราจะมาปฏิบัติธรรมนะถือศีลแปด ถ้าไม่สะดวกเราจะถือศีลห้าก่อนก็ได้ น้องคือน่ารักมากนะไม่เห่าเลย เมื่อกี้พาทุกคนไปตรงที่เป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วตอนนี้เราเลี้ยวขวามา ตรงโบสถ์ ดอกบัว กำลังก่อสร้างอยู่นะว่าน่าจะเดินเข้าไปดูรอบๆได้ ก่อสร้างยังไม่เสร็จ ตอนแรกแดดไม่มา ตอนนี้แดดเริ่มมา คงไม่ได้เข้าไปข้างในนะ กำลังก่อสร้างอยู่ พาทุกคนเวียนซ้ายดูรอบๆเนาะ เมื่อกี้คุณป้าที่ออกมาคุยด้วยบอกว่ากฐินของที่วัดพญาเดินธง เดี๋ยวนะ ชื่อวัด พูดไปก็จะผิด สับสนอยู่ค่ะ วัดเขาพญาธงนะ ไม่มีเดิน จะต่างจากจุดชมวิวของเรา ด้านในก็มีการก่อสร้างอยู่ ถ้าเสร็จแล้วก็คงจะสวย เดี๋ยวเราแอบดูนะ แอบดูนะคะ นี่คือด้านใน อุ๊ย นกตกใจเรา นี่เข้าได้อยู่ ลมพัดเย็นมาก จะบอกว่าด้านในเย็นมาก คือรอบๆผนัง ของด้านใน ถ้าเสร็จแล้วคงจะ วิจิตรงดงามมาก ประตู มีพระประธานแกะสลัก น่าจะเป็น ไม่แน่ใจค่ะ เป็นพระประธานที่หล่อหรือว่าแกะสลักนะ องค์ใหญ่ อยู่ตรงกลาง ข้างในเย็นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านบนนะคะ นี่คือด้านบน ถ้าตรงนี้มีน้ำคงจะสวยมาก นี่นะ มีรอยน้ำไหลด้วย ตอนที่ฝนตกเยอะๆก็น่าจะมีน้ำ ด้านหน้าของเราก็เป็นภูเขานะ กำลังก่อสร้างอยู่นะ คงจะงงว่าจะมาทำไมกัน อันนี้ประตูนะ มืด ประตูฝั่งนี้ น่าจะเสร็จสมบูรณ์บางส่วนแล้ว มีร่ม ได้ยืนมุมนี้นานๆ นี่น่าจะเป็นองค์รุกขเทวดาไหมคะ ยังไม่รู้นะ ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ รูปปั้นวิจิตรงดงามเหมือน เหมือนกับลูกเทวดาค่ะ รุกขเทวดา บริเวณรอบๆก็เป็นทำไร่นะ นี่ไร่มันสำปะหลัง ตอนที่ขับรถเข้ามา ทางเป็นทางลูกรัง แต่ว่าเป็นคนขับก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปมาฝากทุกคน ถ้าฝนตกก็คือ น่าจะเฉอะแฉะพอสมควรนะคะ ทางเป็นทางลูกรังฝุ่นเยอะ ค่อยๆขับเข้ามา ไม่ค่อยมีบ้านคนเท่าไหร่ แสงแดดมาแล้ว น่าจะใกล้ก่อสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยว ก็มาร่วมบุญกันเยอะๆนะ การก่อสร้างจะได้เสร็จไวๆ น้องเห่า เมื่อกี้เราจอดรถไว้ตรงนู้น ตรงหน้าโบสถ์ดอกบัว ขับขึ้นมาตรงศาลาการเปรียญ ถ้าเกิดใครมาทอดกฐินหรือเคยมาทำบุญนะคะ ก็จะมาทอดกฐินด้านบนนี้ บนศาลา มีองค์พระนอน องค์พระนอน เสาตรงนี้ด้วย เป็นสิงห์ ไหมอ่ะ สี่ทิศ แล้วเราก็จะมองเห็นโบสถ์ ทรงดอกบัว ดอกบัวหุ้มหรือดอกบัวตูมไม่แน่ใจ นี่ ถ้าโบสถ์สร้างเสร็จน่าจะสวยมาก ลมพัดเย็นค่ะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นหน้าน้ำนะ มีน้ำตรงนี้ ก่อนที่จะลากันไปก็ถือโอกาสบอกบุญนะคะ ที่วัดเขาพญาธงจะมีการทอดกฐินวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ถ้าใครมีจิตศรัทธานะคะ มาร่วมบุญที่วัดเขาพญาธงนะคะ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปเท่านี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้า